เอาละค่ะวันนี้เรามาแวะทานข้าวที่กันตาไก่ย่างนะคะเขาบอกว่าเป็นไก่ย่างหนังกรอบรสชาติอีสานแท้ค่ะค่ะ
ก็ มาถึงตรงนี้ก็บ่ายกว่าพอดีก็หิวข้าว
ตรงนี้เขาเรียกเมืองพลบ่เอ่ยเมืองพลขอนแก่นนะคะ
อ่าเป็นเมืองพลครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่โตมากนะ
อุ้ย เดี๋ยวนะอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  คุ้นคุ้นไหมคะ
หมกหม้อครับห่อหมกหน่อไม้แบบหมกหม้อสูตรโคราช
มันมีกี่แบบคะ
สูตรโคราช ก็ห่อหมกเป็นห่อหมกใบตองก็มีแต่อันนี้ก็เป็นหมกหม้อ
อืม ก็คือสูตรเดียวกันแต่ว่าไม่ห่อตองเท่านั้นเอง
ซึ่ง ใช่ครับ อาหารข้าวแกงก็เป็นสไตล์ภาคกลางภาคกลางเนาะ เห็นไหมฮะว่าเป็นภาคกลางภาคกลางเป็นผัด ปลาดุกมีกุนเชียง
อืม
นะครับผัดหมู อันนี้มีขาหมูมั้งเนี่ย
ต้มแบบ
อันนี้ต้มต้มขาหมูหรือว่าพะโล้ ขาหมูพะโล้ครับอันนี้แกงเขียวหวาน
อืม
อันนี้พะโล้เอ้า แล้วพะโล้มันมีสองพะโล้เหรอ อ๋อนี่ไก่หวาน
อ๋อเป็นไก่ไก่หวานกับไก่อ๋อออกเค็มๆหวานหวาน
ไก่หวาน เออ ก็เดี๋ยวเราสั่งไก่ย่างไปเราสั่งไก่ย่างไปตัวหนึ่งเขาว่าไก่ย่างกันตาว่างั้นนะ
เขาดังเขาดังใช่ไหม อืม
อ่าร้านไก่ย่างแล้วก็ มันมีพวกหม่ำขายด้วยนะนี่นี่
หม่ำเหรอ
หม่ำอย่างนี้
อืม
เป็นท่อนๆแบบนี้ แนวแกงจืดนี่ก็อาจจะเป็นจีนๆหน่อยนะ ต้มจืดก็น่าทานอยู่นะต้มจืดหน่อไม้ดองเอ้ยต้มจืดหน่อไม้สด
คือตรงนี้เนี่ยเขาเรียกเมืองพลมันเหมือนเป็นทางผ่านไปขอนแก่นใช่ไหมคะ
ใส่กระดูกหมู ใช่ครับเมืองพลนี่ขึ้นอยู่กับ
เป็นแยก
เมืองพลเป็นจังหวัดขอนแก่นหรือว่านครราชสีมา อ๋อเมืองพลเป็นของแก่นนะ เออถ้าถ้าศรีดานี่เป็นโคราชใช่ไหม
นี่แกคนที่ไหนเนี่ยแกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อ๋อ เป็นเขตแดน ฉันเป็นคนอำเภอประทาย
แล้วทำไมไม่รู้เรื่องว่าที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
คนโคราช ไหนมีใครเป็นคนโคราชไหม อ๋อมีแต่คนเมืองพลกับขอนแก่น
เว้าเล่าวเป็นบ่ค่ะ บ่ได้เว้าโคราชเด้
แต่เป็นเขต แต่เป็นเขตติดกันใช่
เอาใหม่นะคะมันคืออย่างนี้ค่ะ
เออ
ที่มาเนี่ยก็มีหลายภาคนะคะมีอีสานมีใต้ น้องทั้งแตงใต้มีมีภาคกลางนครสวรรค์มีคนกรุงเทพด้วยหน้าตากรุงเทพผิวอย่างนี้นะคะกรุงเทพแท้ๆนะคะนี่อย่างนี้แล้วก็ระยองค่ะนะอาคม
แอบแฝงเปล่าวะกรุงเทพ
ทีเนี้ยมันจะมีคนกินไม่เป็นนะคะเช่นพี่กำภูให้เอาข้าวเหนียวตุ้ย คำว่าตุ้ยคืออะไรคะพี่กำภูคะ
คือเมื่อกี้คุณอธิบายว่าไงนะ
ตุ้ยคือจิ้ม
ไม่คุณพูดผิดแล้วเมื่อกี้คุณพูดว่าไง
คุย คุย
ตุ้ยคือคุย
คุยคุยก็
คือซ้วน
คุยก็คือการเอาข้าวเหนียวส่วนมันขึ้นมานะ
อ่าส่วนมันขึ้นมา
ส่วน
คือ
ส่วน
ถ้าอธิบายแบบนี้คุณไม่ต้องอธิบาย
เหมือนกับตักเอาขึ้นมาแต่ตักเล็กๆอะค่ะมันไม่ถึงขั้นขั้นตักอะส่วน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้ดูนะคะเดี๋ยวคุยให้ดู อ่ะพี่กำภูคุยค่ะเอาข้าวเหนียวคุย
นะ
ต่อไปจะเป็นการคุยนะคะ
ไม่ใช่คุยเขาเรียก
ปั้นแน่นๆค่ะปั้นแน่น
ตุ้ย ภาษาโคราชเรียกตุ้ยอย่างนี้นะ
อ่า ก็เอานิ้วหนึ่งเนี่ย
ปั๊บ
ให้มันมีกับติดคำข้าวขึ้นมาหน่อยอันนี้เขาเรียกคุย
พี่แตงมา นี่พี่กินได้ใช่ไหมครับ
นี่อ่ะ เราต้องดูไก่ย่างด้วยอ่ะ
มาแล้วค่ะไก่ย่าง
โอ้อันนั้นตำโคราชนี่
อันนี้ตำโคราช
ฮะ ตำโคราชของแท้นี่
ตำ ตำโคราชเขาใส่กุ้งแห้งนะ
ต้องตำโคราชมันต้องตำโคราช
เออ
พี่รับมาเอาไหม
เออแตกต่างกับตำลาวนะ
แตกต่างเลยแตกต่างเลย
เขาใส่กุ้งแห้งเนาะตำโคราชใส่ถั่วป่นเอ่อถั่วคั่วด้วย
ไก่เขาเนี่ยเป็นสูตรไก่แห้งๆนะฮะ
คล้ายๆสีดาไหม
ผมเชื่อว่าไม่มีใครชอบตีนเท่าผมแล้วผมจับตีนก่อนเลยกัน
อืม
คือผมเนี่ยเป็นคนชอบกินไก่ตรงที่มันยากๆต้องเคี้ยวๆก็คือตีนไก่เนี่ยฮะ
อุ้ยฟันดีมาก
ชอบ
ฟันแข็งแรงมากเลย อันนี้หม่ำใช่ไหมคะ
หม่ำหมูครับกินได้
หม่ำค่ะหม่ำเอาละ ทีนี้ หม่ำกับไส้กรอกต่างกันยังไงคะพี่
ตรงนั้นแหละนะ มัมเป็นเครื่องในครับ
ยัดเข้าไปในไส้หมูเหมือนกัน
มัมเนี่ยเอาส่วนใหญ่เป็นพวกตับพวกอะไรเครื่องใน
อ๋อ
มาทำ
อ่า
ส่วนไส้กรอกเป็นเนื้อ
อ๋อแต่ว่าปรุงเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ไม่เชิงเหมือนนะแต่ใกล้เคียงกรรมวิธีใกล้เคียงแต่ว่าไม่เหมือนหรอกครับ
เดี๋ยวอ่ะ
งานนี้ก็ไม่เคย
อันนี้
ทีมงานนี่กำลังปรึกษานะครับ
กำลังปรึกษาหารือกันว่าเราจะกินกันดีไหม
มันคืออะไรวะ
คือ บกกนกนวลเขาเป็นคนใต้
มัน มันคือเครื่องในหมู
ก็วันนี้ก็เลยพามาทัศนศึกษากินอาหารอีสาน
<laughs>
แทนที่จะพาไปใต้ก็พามาอีสาน
ไปทำไมใต้เขาอยู่จนมาแบบโอ้โห
อืม
ก็ถูกแล้วแหละ
กินได้ไหม
ลองชิมดูก่อนมันจะมันเปรี้ยวไหม
พอได้นะ
นิดๆใช่ไหมเขาก็กินเหมือนไส้กรอกเลยก็มีเครื่องเคียงเห็นไหมคะเขามี เขามีไอ้นี่ เห็นไหมมีกระเทียมมีพริกสดให้ด้วยนะคะ เขาก็ใช้มือกันเลยนะคะเพราะว่า
ชอบนะไก่ย่างแบบนี้ชอบเลย
เป็นคนกรุงเทพ
เนี่ย
ไก่ย่างแห้งผิวเขาบอกว่าหนังจะกรอบเห็นเขาติดป้ายไว้นะ
ใช่ครับ เออนี่ไงหนังกรอบดี
อ่าเป็นหนังกรอบ
เนี่ยหนังเขากรอบเลย
งานอย่างนี้เลย
อืมหนังกรอบๆอร่อย
เสียงเสียงเคี้ยวดังกรอบเลยนะทั้งทั้งที่ไก่ที่แบบ
ใช่ ดัง
ใช้ได้นะไก่เนี่ย
ใช้ได้นะ ไก่ย่างเขาอร่อยเลย
สดชื่นสดชื่น
ไก่ย่างเมืองพลนะคะ
เมืองพลนี่อยู่ขอนแก่นเด้อ
จ้ะ
ผมเริ่มเริ่มไปตั้งแต่
จะต้องเป็นตัวที่สองไหมเพราะว่าดูแล้วจะไม่พอนะเนี่ยเฉพาะหนุ่มระยองก็น่าจะครึ่งตัวนะคะ
ไม่ได้ผมไปกินเลยนะ
อร่อยใช่ไหม เนื้อลองชิมดูหน่อยสิ
อันนี้หม่ำ
เครื่องในล้วนเลยเหรอพี่ไม่ไม่มีเนื้อเลยใช่ไหมคะ
เครื่องในล้วนครับ สูตรในเครื่องในล้วน
เราก็งงอยู่ว่าทำไมหน้าตาเขาเหมือนไส้กรอกแต่ทำไมถึงเรียกหม่ำ
เนี่ยจะแน่นๆเลยนะฮะ
เออ อืม
อืม
เป็นไงคะ
รสชาติดีนะ
อันนี้เขาเขาเขาทอดใช่ไหมหรือหรืออบ
น่าจะอบ ไม่ใช่ทอดหรอกครับ
อืม เปรี้ยวไหมเปรี้ยวพอดี
เปรี้ยวแล้วครับ
อืม
เปรี้ยวแล้ว
อ่ะ นี่นะคะก็อีกร้านหนึ่งเราสั่งไม่เยอะนะคะสี่อย่างห้าอย่างเท่านั้นเองนะคะ เห็นไก่ย่างเราก็ลืมว่ามีแจ่วบองติดมาด้วยค่ะ
อืม
แจ่วบองแม่ทองนาค
ของมันต้องมีฮะ ของมันต้องมี
พกมาด้วย
เวลา เวลาเราไปเจอ ไก่ย่างนี่นะครับ ขอแนะนำเลยนะฮะ
เอาพาดไปตรงนี้เลย
ป๊าบ่
นี พาดไปตรงถ้วยเลยค่ะ
จิ้ม
อุ้ยไก่จะหมด
อร่อยยิ่งกว่าน้ำจิ้มใดๆนี่ ขอแนะนำนะฮะสไตล์ไก่ย่าง กรอบนี่อย่างนี้เลย
นัวขึ้นเลย
อืมนัวขึ้นเลย ลองดูครับ
มันต้องจิ้มกับข้าวเหนียวเปล่าแล้วก็กินไก่ตาม
อืมใช่ใช่ใช่
เอาข้าวเหนียวจิ้มก็ได้ข้าวเหนียวจิ้มเลย
โป๊ะโป๊ะโป๊ะเดี๋ยว
อ้าวอะไรอาตีนครสวรรค์อ่ะหรือจะกิน
อาตีนครสวรรค์
หรือจะกินปลาร้าไม่ไล่นะ
เดี๋ยวนี้อาตีนครสวรรค์
นี่ไงผมใช่ไหม
อาตีนครสวรรค์
จิ้มปลาร้า
เดี๋ยว
ปั๊บ
เดี๋ยวบรรพบุรุษด่าเอานะ
กินหนัก เดี๋ยวมันมาบุญ
แมงแจ็คกบฏ
แต่แต่หารู้ไหมว่านครสวรรค์น่ะเมืองปลาร้า
อืม
ทำปลาร้ากันจริงจังมาก
เมืองปลาร้า ใช่เขาปลาเขาเยอะไงมาเบิ่ง
นี่ไง
นี่ค่ะเป็นกระปุกนี้นะคะปิดปิดฝาแน่นๆได้
พกพาไปไหนก็พกไปแบบนี้ได้ครับ
เอาเก็บนะคะกินเท่านี้กันนะ
เรานะสาวใต้ สาวใต้จิ้มจะต้องกินกับไก่ด้วยอร่อยดี
พี่กนกเอาอีกไหมชิ้นหนึ่งไหม
โอ้โห
นี่นี่นี่
คำใหญ่
เอาเอาไก่อีกสักตัวไหม
อร่อย
เอาไก่อีกสักตัวไหม พี่ดับ
แล้วได้หมด
พอไหม
เอาครึ่งตัวไหมล่ะ
ครึ่งตัวก็พอป่ะพี่
พอมีไอ้ไอ้ไอ้แจ่วบองแล้วมันเสริมรสทันทีแล้วฮะ อืม
อืม
อ่า อืม
ข้าวเหนียวบะนี่เอาเอาเข้าไป
อืม
หอมตะไคร้และสมุนไพรเอาผักจิ้มเลยเหรอจ๊ะ
แน่นอนครับผมเพื่อสุขภาพนิดหนึ่ง
เครื่องก็ถึงจริง
เออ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 อาดับอาดับกินเป็นจริงๆด้วยอ่ะ
กินเป็นกินเป็น
ที่ผักได้เลย
ของแท้ของแท้
มาอีกหนึ่งตัวแล้วจ้า
เอาเอาเอานู่นอะไรตัวมึงอ่ะ
เนี่ยค่ะไก่หนังแห้งอย่างนี้นะคะตัวที่สองค่ะ
เจ้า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 
เป็นไงคะ
จ้าจ้า
เอาแจ่วพาดลงไปค่ะไม่ต้องห่วงเรามีอีกครึ่งกระปุก
ดัฟฟี่ห่วงแจ่วมากกว่าห่วงไก่อีก
เออ
แน่นอน
ตาม กลัวไม่มีแจ่วบองกิน
เดี๋ยวมีแจ่ว
อ่ะตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ดูซิว่าจะหมดไหม
พอมีแจ่วก็อาจจะหมดนะ ไก่ก็จะขายดีไปด้วยนะฮะ
อันนี้ก็มือลุยแล้วนะคะตอนนี้ไม่มีใครใช้ส้อมแล้วนะคะ
มันไม่ถนัดครับ
มาตอนแรกก็ซ่อมอยู่
ด้วยความที่เนื้อเขาแห้งไง
ซ่อมจะมากินไก่ย่างไม่ได้ฮะ
เนื้อเขาแห้งก็แกะส้อมลำบาก
อืม
ข้าวสวยยังใช้มือเปิบเลยค่ะ
อืม เจ้าของร้านนะครับ
อ่าโชคดีมากเลยนะคะได้เจอเจ้าของร้าน
กันตากันตาคือชื่อใครครับ
อ่ากันตาเป็นที่เอาวันเดือนปีเกิดของแฟนกับตัวเองไปแล้วให้เขาตั้งเป็นมงคลว่าให้อยู่มีความสุข
อ๋อ อ๋อ
อิ่มหนำสำราญนะคะ
อ๋อชื่อว่าก็เลยมาว่ากันตา
กันตาค่ะ
ครับ
กันตา
ค่ะ
ก็ทานแล้วก็อิ่มหนำสำราญนะเพราะว่าที่นี่มีทั้งอาหารสไตล์แบบอีสานบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
อาหารสไตล์ภาคกลาง
ค่ะ
แล้วก็สไตล์จีนก็มีนะ
ค่ะ
พวกต้มหน่อไม้ใช่ไหมฮะต้มหมูกระดูกหมู
เออต้มแซ่บต้มอะไรเงี้ยต้มจืด
อ่า ครับ
กระดูกอ่อนพวกมะระนะคะ
อ่า
ก็มีหลากหลายหน่อยทั้งข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไก่ย่างส้มตำแต่ที่มาถึงอีสานนี่ก็ต้องใหม่ลืมลืมให้ทานหม่ำได้ทานหม่ำ
ครับ ทานแล้วครับอร่อยดีฮะ
หมดไปเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
มัม
งั้นก็ขอบพระคุณมากนะคะที่มา
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะเปิด
ค่ะ
ครับ
กี่โมงคะ
เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
ไม่มีวันหยุด
แวะได้นะครับใครมาเส้นทางกรุงเทพไปขอนแก่น
ค่ะ
แล้วก็มาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าเมืองพล นะฮะจะอยู่ซ้ายมือ นะครับอยู่ซ้ายมือ
ร้านใหญ่ๆไก่ย่างกันตา
ครับ
ค่ะ
พี่กำภูคะพี่เขาบอกเขาเห็นปลาร้าสับเขาอยากทานค่ะ
นั่น
อันนี้แจ่วบอง
อยากทานปลาร้าสับแจ่วบองแม่ทองนาค
ให้ดูนะคะว่าโลโก้อ่านว่ายังไงคะ
<laughs>
แม่ทองนาคเหรอ
ให้พี่ก็ได้ฮะ